พวกเราทุกคนอาตมาเห็นว่าเรารู้จัก รู้สึกตัวแล้ว มีใครยังไม่รู้จักไหมว่ารู้สึกตัวเป็นยังไง ทำยังไง ยกมือบอกเลยนะ ไม่มีนะ บทสรุปของอาตมา ธรรมะอึดใจเดียวของหลวงพ่อเนี่ย พวกเราทุกคนรู้จักความรู้สึกตัวรู้จักแล้ว นับตั้งแต่วันนี้บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวาระสุดท้ายของเราทุกคนเนี่ย ที่จะจากโลกนี้ไป อาตมาเชื่อว่า ความทุกข์ มืดสีดำที่มันเคยมีทุกข์อะไรมั่งอย่างที่เราสาธยายเมื่อกี้เนี่ย นะ ทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์แสนสาหัสอย่างที่เราเคยประสบมาต้องพลัดพรากสูญเสียต้องเจ็บป่วย ต้องเสียของรักอะไรก็แล้วแต่ ที่เราเคยเป็นมาเนี่ยมันทุกข์เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หลังจากที่เรารู้จักรู้สึกตัว ที่หลวงพ่อเทียนสอนนะ รู้สึกตัวเนี่ยมันก็คือสติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง รวมทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ารู้สึกตัวทันทีที่เรารู้สึกตัวเนี่ย นะถ้าทุกข์มัน รุนแรงหนักหนามากอาตมาก็ชอบคำหลวงพ่อเทียนท่านนั้นนะกำมือเลย มือเราเนี่ยกำมันเลย กำมันให้แรงเลย กระตุ้นธาตุรู้กระตุกธาตุรู้มันมีอยู่แล้วในเราทุกคน เราไม่ได้ไปขอจากใคร เราทุกคนเป็นพุทธะเป็นผู้รู้อยู่แล้ว เมื่อยามที่มันทุกข์แสนสาหัสเนี่ยเราเรียนรู้แล้วว่าความรู้สึกตัวเป็นยังไง กระตุกธาตุรู้ให้มันรู้สึกตัวขึ้นมาอย่างน้อยเสี้ยววินาทีที่เรารู้สึกตัวเนี่ย กำมือก็ได้จิกมือตัวเองเราไม่ทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว อาตมาเชื่อมั่นว่าไอ้ทุกข์ที่มันเคยหนักหนาร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเนี่ย หลังจากนี้เป็นต้นไปมันคงไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ วินาทีที่เรารู้สึกตัวกำมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเหลือสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่านั้นถ้าเราฝึกทักษะให้ดีอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกข์ที่เคยว่าโกรธเคืองรุนแรงโมโหดุร้ายถึงขั้นอยากจะฆ่าใคร ทันทีที่เรารู้สึกตัวเนี่ยอาตมาเชื่อมั่นว่าไอ้ความคิดที่อยากจะฆ่ามันคงจะลดน้อยเหลือลงมาน้อยลงมั่งอย่างน้อยก็ วินาทีที่เรารู้สึกตัว มืดสีดำ หลวงพ่อบอกมืดสีขาวยิ่งน่าเป็นห่วง โลกธรรมทั้งแปดนะ เมื่อโยมได้สุข ได้ลาภ ได้สรรเสริญ ได้ยศ โลกธรรมทั้งแปดนะ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ เมื่อโยมได้ลาภ ได้ยศ ได้สรรเสริญ ได้สุขนะ เมื่อก่อนเราเคยดีใจลิงโลด จนบางครั้งลืมตัวไป บ่อยครั้งลืมตัวไป แต่เมื่อเรารู้สึกตัวเป็น เราได้มาเรียนรู้พระพุทธองค์สอน หลวงพ่อเทียนสอนลัดอึดใจเดียวเนี่ย ทันทีที่เรารู้สึกตัว กำมือก็ได้ ในขณะที่มันมีความสุข ไอ้มืดสีขาวอยู่เนี่ย อาตมาก็เชื่อมั่นว่าจากเดิมที่เคยหลงระเริงในโลกธรรมเกินพอดีหนักหนาเนี่ย ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญดีใจ อาตมาเชื่อมั่นว่าทันทีที่เรารู้สึกตัวเนี่ย มันก็จะไม่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆมันก็จะกระตุกตัวเราให้กลับมามีสติสัมปชัญญะ เออ เราสุขเกินพอดีไหม เราหลงระเริงไปหรือเปล่า เรายุ่งกับอบายมุข ซึ่งเราชอบกันเอามาประเล้าประโลมกับสิ่งที่ว่าเป็นสุขเฉลิมฉลอง ทันทีที่เรารู้สึกตัว เราจะมีสติสัมปชัญญะ นี่คือเหตุผลที่อาตมาเกริ่นตั้งแต่แรกว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวาระสุดท้ายของพวกเราทุกคน ชีวิตเราจะมีแต่กำไร ตามที่หลวงพ่อบอกจะไม่มีขาดทุน เพราะว่าเรารู้สึกตัวเป็น นี่แหละคือคำธรรมะอึดใจเดียว